สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปนครนายกกัน
ถ้าให้นึกถึงจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ แล้วมีความเป็นธรรมชาติสูง จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดต้นๆเลยค่ะที่เรานึกถึง เราเคยไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะไปดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะไปเที่ยวสวนลุงพรที่คลองมะเดื่อ แล้วก็ซุ้มไผ่ค่ะ เราก็ไปรับพ่อแม่แต่เช้านะคะ แล้วก็ไปรับน้องๆที่ทำงานไปด้วยกันเลยค่ะ ถ้านับจุดเริ่มต้นจากตรงบริเวณบางนานะคะ เราก็ไปเส้นทางวงแหวนตะวันออกนะคะ เพื่อตรงไปยัง รังสิตแล้วก็นครนายก โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ถึงจะถึงบริเวณจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งปกติมันจะมีอีกเส้นหนึ่ง คือเส้นไปทางปราจีนบุรีฉะเชิงเทราไปโผล่ตรงนครนายก แต่ว่ามันอ้อมกว่าค่ะ เพราะนั้นเราก็เลยเลือกมาเส้นทางมาทางรังสิตจะใกล้กว่าค่ะ เราก็มาถึงที่แรกก็คือวัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านนาค่ะ ที่เขาว่าด้านหน้าเนี่ยมีซุ้มไผ่เป็นอุโมงค์ธรรมชาติ ที่ต้นไผ่เนี่ยเอียงเข้าหากันเป็นทางเดินเลย เขาว่ามีบรรยากาศคล้ายป่าไผ่ที่ญี่ปุ่นที่อาราชิยาม่านะคะ เราก็เลยอยากมาดูกันค่ะ เพราะว่าเป็นเหมาะกับการถ่ายรูปเล่นชิคๆสวยๆน่ารักน่ารักค่ะ มาดูกันเลย
จอดตรงนี้เหรอ โอ้นี่ไงคนเต็มเลยอ่ะโอ้
เดินกันสักพักเราก็หิวค่ะ เราก็เลยไปหาอะไรกินกัน ก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ซึ่งให้เยอะมากเลยนะคะ ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ ค่ะ เราสั่งแค่ สี่สิบ ก็ใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วอันนั้นทำเท่าไหร่เอ่ยกำลังทำ
เนื้อเครื่องเท่าเดิม
เราสั่งแบบ สี่สิบ บาทก็อิ่มจนโหเยอะมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ
โชว์ขาดีมากเลย
เขามีกระยาสารทขายด้วยนะคะ แม่ก็เลยไปเหมามาแทบเกือบหมดเลยค่ะ
ที่ตอนแรกว่าจะมา มันปิด มันเปิดเสาร์อาทิตย์
นี่เราก็ผ่านตลาดเท่งเถิดเทิงนะคะ ซึ่งปกติเขาเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดา เพราะนั้นก็เลยอดเที่ยวที่นี่เลยค่ะ เสียดายอยู่เหมือนกัน
อ๋ออันนั้นย่างไก่นะ
ระหว่างทางเนี่ยเราเห็นหมอกอยู่ตรงตามยอดเขานี่เราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เราก็เริ่มเข้าสู่สวนลุงพรนะคะ โดยเข้าทางแยกน้ำตกสาริกาเลี้ยวซ้ายมา ทางวัดบ้านดงคำค่ะ จากปากทางเนี่ยขับเข้ามาเป็นถนนลาดยางอยู่ประมาณ สาม กิโลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อขับต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นทางลูกรังอีกประมาณ สอง กิโลกว่าค่ะ ระยะทางเหมือนไม่ไกลนะคะ แต่ว่าใช้เวลานานอยู่ค่ะ เพราะว่าทางเนี้ยค่อนข้างขรุขระนะคะ ถ้าเราดู จาก Google Map เนี่ยจะเห็นว่าสวนลุงพรจะอยู่ใกล้กับตีนเขาเลยค่ะ เขาเรียกว่าอยู่ชายขอบของพื้นป่าเขาใหญ่ค่ะ ก่อนถึงคลองหนึ่งคลองมะเดื่อเนี่ยปกติเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า คลองด้วยกันค่ะ ช่วงคลองหนึ่งถึงคลองสามเนี่ยสภาพเส้นทางจะขรุขระมาก รถเก๋งจะเข้าไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นที่นิยมของพวก
ก็นั่นหมดเลยนะน้ำน้ำมาหมดเลย
ขับกลุ่มออฟโรดนะคะ ที่เขามาลุยป่ากัน
เขื่อนคลองมะเดื่อ อ๋อเขาไม่เอาเขื่อน แต่จริงๆมันก็ไม่เห็นต้องมีเขื่อนเลยเนาะ ดูมันล่ม
ตามทางเนี่ยจะ ชาวบ้านเขาจะ แขวนป้ายว่าประกาศไม่เอาเขื่อนนะคะ เขากำลังต่อต้านการสร้างเขื่อนนะคะ ลำธารที่ไหลมาจากตรงน้ำตกคลองมะเดื่อเนี่ยตัวน้ำตกจะอยู่ในผืนป่าเขาใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตกวังตะไคร้อีกทีหนึ่ง ซึ่งต่างจากน้ำจากเขื่อนขุนด่านนะคะ ที่อันนั้นจะรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรกนะคะ
รถ ถ้ารถเก๋งที่คนที่
รถเก๋งก็ลำบาก
บิ๊กไบค์ไปข้างหน้าแล้วอ่ะ
ไปได้ค่อยๆไป
ตามข้างทางนี้ก็จะมีของ
นี่เขามีขายของแม่ของโปรดแม่
ที่เป็นของชาวสวนที่เนี่ยค่ะ เขาเอามาขายนะคะ เช่น ส้มโอกล้วย หรือแม้กระทั่งแห้ว หรือเขาเรียกสมหวังเขาก็วางขายค่ะ
เห็นถึงกล้องนะคะที่เคลื่อนเนาะ เราผ่านดิน เอ้ยถนนลูกรังมาค่ะ โอ้ เครื่องในสะเทือนมากเลยค่ะตอนนี้ ไม่อะค่ะ เราถนอมยางหน่อยนะ ค่ะกรุณาค่อยๆนะคะ
Thank you สู้ๆนะ thank you นะ
กิ้วสู้ๆลูกสึก
ระหว่างทางที่ไปนะคะ ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ย จะมีรีสอร์ทที่พักอยู่เรียงรายนะคะ เช่น สวนดาราคลองมะเดื่อ สวนขุนทรัพย์ สวนกำนันเป้ มีหลายเจ้ามากเลยค่ะ ซึ่งบางส่วนใหญ่เขาจะเป็นสำหรับกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลึกค่ะ
ทุกค่ายแม่ไม่มีสัญญาณ โชคดีเนี่ยที่ไม่ให้ค้างที่นี่
สัญญาณโทรศัพท์ที่นี่ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าจะโทรต้องขึ้นไปบนหอชมวิวที่สูงๆของเขาค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้
เลี้ยวเข้าเลี้ยวค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะยินดี
โอ้รถเต็มเลยเห็นไหม โอ้ส้มโอเต็มสวนเลยอะ
ค่าเข้าผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กยี่สิบ เข้าแล้วไม่คืนเงินออก
ที่นี่จะเป็นสวนส้มโอด้วยนะคะ โดยส้มโอของเขาเนี่ย ถ้าถึงช่วงเวลาแก่จัดเขาก็ให้กินฟรีได้เลยค่ะ แต่เราไม่ได้เก็บมากินนะคะ เพราะว่าเรากะมาเล่นน้ำเลยค่ะ วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ถือว่าไม่เงียบนะคะ
ไม่คืนนี้ จริงเหรอ
มีตัวเมียตัว
โอ๊ยแต่อยากได้
ลูกหมาตัวนี้เขาจะให้เราเอากลับบ้านเลยค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งไปรับหมาจรจัดมาอุปการะตัวหนึ่งเลยอดเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ยังดูเด็กมาก เพิ่งแค่สองเดือน เสียดายอยู่เหมือนกันค่ะ มันน่ารักมากๆ อันนี้ถ้าเราจะนั่งส่วนของที่เป็นซุ้มเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ราคา สองร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแค่ไม้ไผ่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ
โอ้ยอย่างนี้สนุก
สนุกไหมน้ำเย็นด้วยไหม น้ำเย็นน้ำใสปลาเยอะ
อุ้ยตรงนั้นตรงนั้นเชี่ยว
ลอยมาลอยมา เหมือนกับพวกลักลอบเข้าเมืองไงไม่รู้
ว่ายข้ามน้ำโขง ตื้นละ อยากทดสอบไหม ทดสอบความแรง
อ่ะลองดู
เอา
อะไรนะ
กางเกงจะหลุด
ให้รู้ว่าน้ำแรงมากเลย
แรงมากเลย นี่เอาเท้าจิกไว้
พี่ว่าพี่หลักดีๆยังล้มเลยเมื่อกี้นี้
โอ้แต่พวกนั้นมันคือต้องใจกล้าต้องมาคลองตัวอยู่ในห่วงยาง
ได้ให้ลอยมาถึงตรงนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ไม่ไหว
อ๋อ โอ้โห
ว่าจะมี
<laughs> ไม่รู้ว่าห่วงหรือ หรือว่าตัวอะไรที่มันจะมันจะพองมากกว่ากันนะ
กางเกงจะหลุด เย้ เออไหน ไงหนุกไหมคะ
ที่เนี่ยจะจุดเด่นตรงลำธารที่ใสสะอาดแล้วก็ไม่ลึกมากเนี่ยแหละค่ะ ถ้าคนที่อยากมาพักมีทั้งแบบกางเต็นท์แล้วก็แบบเป็นบ้านพักนะคะ ถ้าแบบกางเต็นท์ก็มีให้เลือกว่าจะกางในสวนส้มโอหรือว่าจะกางตรงบริเวณที่เป็นซุ้มนะคะ อยู่ที่เราแต่ว่าถ้าคนจะมากางตรงซุ้มเนี่ยต้องหลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ถ้าเป็นบ้านพักก็จะมี มีพักตั้งแต่สี่คนถึงสิบคนราคาก็ต่างกันไปนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาพักที่นี่นะคะ เราแวะเข้ามาเล่นน้ำค่ะ เราจะไปพักอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณโซนด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปกัน ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปอาบน้ำแล้วก็เก็บของเตรียมกลับกันค่ะ มาที่นี่ถ้าถามถึงความประทับใจนะคะ ก็รู้สึกประทับใจในความเป็นธรรมชาติที่มีค่อนข้างสูงนะคะ ลำธารที่นี่ใสมากเลยค่ะ แล้วก็มีปลาให้เห็นว่ายตัวเป็นๆใหญ่ๆว่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่มาว่ายใกล้เราเวลาเราเล่นนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างดีด้วยค่ะ อาจจะเป็นเพราะเรามาในวันที่อากาศดีก็ได้ค่ะ ฝนไม่มีเลยค่ะ
เออ นี่ไงที่บอกริมทาน
ค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากสวนลุมพรนะคะ เราก็มุ่งสู่ที่พักเราเลยค่ะ
กฎหมายปะ
คือริมธารรีสอร์ทนะคะ ซึ่งเป็นที่พักที่ใกล้กับ
งงเลยเนี่ย
น้ำตกวันตะไคร้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านด้วยค่ะ บ้านพักที่นี่เนี่ยจะมีหลากหลาย มีหลายแบบให้เลือก มีทั้งทรงบ้านลูกหมู บ้านต้นไม้ แบบบ้านหลังใหญ่ หรือแม้กระทั่งที่เป็นเขาเรียกว่ารถบ้าน แต่ว่ามันก็คือบ้านน็อกดาวน์นะคะ ทางเข้าเนี่ยก็เป็นปากทางจะเห็นว่ามีที่พักเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่จะมาพักคืนนี้ที่ริมธารรีสอร์ทค่ะที่นี่จะมีจุดเด่นในเรื่องที่ว่าถ้ามีสัตว์เลี้ยงแล้วอยากเอามาด้วยเนี่ยก็พามาได้นะคะ เขาต้อนรับค่ะเราเลือกบ้านสำหรับน้องๆเนี่ยก็คือเป็นรถบ้านแต่เขาเรียกก็คือบ้านบ้านน็อกดาวน์นะคะ เราก็มาส่งน้องๆก่อนค่ะ เข้ามาดูที่ในบ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้านของน้องๆเนี่ยจะมี
นี้ของน้องๆนะคะ
จุดเด่นตรงที่ว่าอยู่ใกล้ลำธารมากเลยค่ะ
โหแต่น้ำเชี่ยวอยู่นะเนี่ย
แล้วก็มองถึงเห็นถึงวิวของหลังเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยค่ะ สวยงามมาก
อู้อู้อู้ดัง ขอดูหน่อยนะคะ อ๋อ เป็น นี่ไงเด็กๆมาดูก่อน ดูหูน่ารัก เขายังไม่ได้เปิดแอร์ มันก็เลยร้อนนะ นี่ดูแล้ว เดี๋ยวขอดูห้องน้ำหนูเปิดหน่อยเดี๋ยวหนูก็ปิดม่านกันเอง อยู่ริมน้ำ อืม
เออมันหวานแหววนะเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยฮันนีมูน จะบอกเขาอย่าลืมลูกบ้านแล้วกัน
อุ้ยเห็นเขื่อนด้วย
ดีมีแอร์
โอ้ยเขื่อนนี่ไงนอนหลังเขื่อน
ไหน อ๋อเหรอ
เนี่ยค่ะ
ไหนไหนขอมาดูนิดนึง
เขื่อน เขื่อนขุนด่านด้วยค่ะ
เออ
ตัวเขื่อนเลยเหรอ
เออนั่นเลย
อ๋อเออใช่
ใส่
เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
โอ้ยอยู่ข้างนี่
วันนี้นอนหลังเขื่อน
เออ
ใช่แล้วนอนหลังเขื่อนเลย แม่ม่านก็หวานแหววนะสวย
เหมือนมาฮันนีมูนจริง เออจริงๆมุมนี้สวยเนี่ยเพราะมันเห็นตรงนี้พอดีเลย
นี่หมึกมาดูสิหมึก
นั่งสองคนรถสบาย
หมึก ไปไหนละ
ไปคุยงานต่อ
โอ้โห
ไปดูห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ดีน่ารักดี
อ๋อมีฝักบัวมีน้ำอุ่นโอเคมีตู้เย็นอ๋อเขามีน้ำเปล่าให้โอเค
ห้องน่ารัก
น้ำรอมาแก้ได้
อืม นี่โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูที่พักของ บ้านเราต่อนะคะ
แบบรถบ้านเนี่ยก็มี
ไอ้คุณด่านเลยแม้ป้ายไอ้โลกเห็นไหม
ดาดฟ้าทุกหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนดาดฟ้าด้วยกัน
เออจริงด้วยนี่ไง
มองแต่เห็นไม่เห็นของนี้เห็นแต่มองแต่ฝั่งนู้น
เออไหนขอเดินขึ้นหน่อย
หลังเขื่อน
นี่ค่ะเรามีดาดฟ้าด้วย
วิวเขื่อนชัดเจนเลย
วิวดีอ่ะ ฮะดูดิ หูแต่น้ำแรงเนาะ
ทำไมลูกเยอะจัง
อันนี้บ้านต้นไม้
สำหรับบ้านอุ้ยกับแม่เนี่ยจะจองแบบเป็นบ้านหลังค่ะ
ปึ๊บมองจากข้างบนนะ
ที่อยู่เป็นทางนู้นเลยค่ะ สีน้ำเงิน แล้วก็หลังที่ติดกันไปดูกันค่ะว่าต่างกันไง
ตอนแรกเขามาชี้
เขาชี้หลังส้มนู้น เนี่ยเราอยู่ซ้ายกับขวา
มีเลขที่บ้านไหมล่ะ
นี่ฮะ
อ่ะเอามารวมห้องเดียวกัน
แบบทั้งสองหลังคล้ายกันมากเลยค่ะคือมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง
อันนี้มีห้องข้างบน
แล้วก็มีห้องที่อยู่ใต้หลังคา โดยมีเตียงเสริมให้ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ
โอ้มีที่นอน สวยด้วยแม่ อืม
บ้านห้องใต้
อันนี้เรามาดูอีกหลังนะคะ
ผมว่าแม่ต้องชอบห้องนี้มากกว่า
เหมือนกันเลย
ส่วนหลังนี้ก็มีห้องใต้หลังคา
เหมือนกันเด๊ะ
ลองดูห้องน้ำก่อนก็ได้
เหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่แตกต่างคือจะมี
นี่อะไร
ดาดฟ้าข้างบนขึ้นไปชมวิวได้ค่ะ
ห้องนู้น
ของแม่จะไม่มีนะคะ
โหใบใหญ่มากอ่ะ แม่เป็นยาย่าถ่ายกับใบไม้
เดี๋ยวเขาเลือกเอาใบที่ใหญ่แล้ว
นี่เป็นยาย่า
เทียบกับหน้าใหญ่ไปไง
โหใบใบใหญ่มาก ต้นก็ใหญ่มาก เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย แบบนี้หนึ่งสองสาม
ตอนเย็นวันนี้เราก็มีทำปิ้งบาร์บีคิวกันค่ะ หมูเนี่ยอุ้ยหมักมาตอนกลางคืนแล้วนะคะ แล้วก็เรามาเสียบไม้ แล้วก็เตรียมย่างกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องจุดเตาก่อนนะ
ทานเตาได้ไหมอ่ะ
ได้
คะ อากาศที่นี่ค่อนข้างชื้นค่ะ กว่าเราจะจุดติดเนี่ยใช้เวลานานมากเลยค่ะ โชคดีที่เราเตรียมน้ำมันตะเกียงมาด้วยมันเลยติดค่ะ ไม่งั้นคงจะยากอยู่เหมือนกัน
ไอ้ถังไอ้เตาอ่ะ มันเสียท้อง ของอีกหลายโลเลยสับ
เราก็เอากีตาร์มาเล่นด้วยนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในทริปนี้ค่ะ
ครับริมธารจริงๆครับ
บรรยากาศดีมากค่ะ
ตรงนี้ ข้างหลังเราจะเป็นอะไรนะเขื่อน
เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่านปราการชน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่องไปล่องเรือกันค่ะ
อากาศก็ดีแต่อาจจะเอาเอานิดๆนะแต่เราเรามาโชคดีอย่างเราไม่มีไม่เจอฝนเลย
ใช่ เมื่อตอนบ่ายไปเล่นน้ำที่คลองมะเดื่อมา อากาศดีมาก
น้ำใส
เดี๋ยวเราจะกินบาร์บีคิวกันเนาะ
สองตายาย
เยี่ยม
ตกดึกเนี่ยอุ้ยกับพี่หมึกก็ได้เดินออกมาชมวิวนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็มีเสียงลำธารน้ำตกไหลอยู่ข้างๆค่ะ แล้วก็มีเสียงจิ้งหรีดป่า เสียงฟังแล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย บ้านทุกหลังเนี่ยแทบจะมีคนพักครบหมดแล้วค่ะ ก็รู้สึกแปลกใจนิดนึงว่าเป็นวันธรรมดาแต่คนก็ยังเลือกที่จะมาพักผ่อน เพราะปกติเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยวันที่เขาทำงานกันจะไม่ค่อยมีคนพักค่ะ ช่วงนี้คนอาจจะคลายเครียดเหมือนเราเนาะ ค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะไปล่องเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วเราจะล่องไปดูน้ำตกเขาช่องลมกันค่ะ พอช่วงบ่ายเราก็ไปแวะกินอาหารที่น้ำตกนางรองกันนะคะ ติดตามดูในคลิปต่อไปได้ค่ะ